หลังจากจอดรถตากแดดนานๆ เปิดแอร์ทันที เสี่ยงคอมเพรสเซอร์พังจริงเหรอ วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับ หลังจากจอดรถตากแดดนานๆ เปิดแอร์ทันที เสี่ยงคอมเพรสเซอร์พังจริงเหรอ วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ หลายๆ คนคงเคยได้ยินว่าในขณะที่ขึ้นรถที่จอดตากแดดนานๆ ร้อนๆ แล้วห้ามเปิด เอ ซี เพราะจะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์เสื่อมสภาพหรือพังได้ ช่างเคขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าไม่จริงครับ การติดเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วเปิดแอร์กดสวิตช์ เอ ซี on ไม่ได้ทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานหนักขึ้น เหตุผลเพราะว่าไม่ว่าคอมเพรสเซอร์จะทำงานตอนที่ภายในรถร้อนหรือไม่ร้อนคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานด้วยกำลังเท่าเดิมครับ แต่ถ้าหากภายในรถมีความร้อนสะสมมากขึ้น ก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์มีการทำงานที่นานเพิ่มมากขึ้นในช่วงแรกเท่านั้นครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าหากเราไล่ความร้อนที่สะสมภายในห้องโดยสารออกไปก่อนแล้ว ก็จะทำให้ตัวคอมเพรสเซอร์มีระยะการทำงานที่สั้นลงครับ จะมีช่วงเวลากลับมาทำงานปกติตัดต่อได้เหมือนเดิมครับ แต่หากภายในรถยนต์มีการเก็บความร้อนเอาไว้ คอมเพรสเซอร์แอร์ในช่วงแรก หลังจากที่เราติดเครื่องยนต์ก็จะทำงานนานก่อนที่จะตัด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เป็นภาระที่จะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์มีอายุการใช้งานที่สั้นลงแบบสังเกตได้ชัดครับ โดยเฉพาะในรถยุคใหม่ๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนี้จะมีระบบช่วย save คอมเพรสเซอร์เอาไว้ นั่นก็คือเวลาเราบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ในจังหวะแรกคอมเพรสเซอร์แอร์หน้าคลัตช์จะยังไม่ต่อครับ เพื่อที่จะดึงตัวคอมหมุนไปพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ในการสตาร์ทจังหวะแรกครับ โดยเฉพาะรถยุคใหม่ที่เป็นหัวฉีดแล้ว หลังจากที่เราบิดสตาร์ทเครื่องยนต์ สามถึงห้า วินาที คอมจะยังไม่ต่อ แต่เมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วจะมีการส่งกำลังต่อไปยังคอมเพรสเซอร์แอร์ เพราะฉะนั้นแล้วในรถที่เราเปิดระบบแอร์อัตโนมัติแล้ว บิดสวิตช์กุญแจดับไป ในครั้งแรกที่มีการสตาร์ทก็ไม่ต้องกังวลว่าระบบคอมเพรสเซอร์จะเกิดความเสียหายครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ